สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับวังเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สาขาสองบริษัทเพชรยนต์นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับรถอีกหนึ่งคันนะครับรถใหม่ปีใหม่ไมล์น้อยราคาเบาๆนะคันนี้ราคาเบาๆเลยนะครับ นะครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับที่ที่ติดตามนะครับ Channel YouTube นะฮะรถมือสองใบวังนะครับด้วยนะฮะทุกท่านเลยนะครับขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะในช่อง YouTube ของผมเสมอมาแล้วนะฮะ วันนี้นะฮะผมจะมารีวิวนะครับอีกหนึ่งคันรถสวยสภาพดีสภาพเยี่ยมโครงสร้างเดิมการันตีเรื่องโครงสร้างเพชรยนต์นะครับคัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะฮะรถทุกคันของเราเนี่ย ต้องซีเราซีเรียสในเรื่องของโครงสร้างนะครับทุกคันต้องต้องเป็นโครงสร้างดีๆนะฮะเป็นโครงสร้างที่ที่ มาตรฐานจากโรงงานเลยนะครับมาตรฐานจากโรงงานแล้วก็เรามีทีมงานในเรื่องของตัวเช็คนะครับสภาพของเครื่องยนต์และโครงสร้างสีรถนะในในในทุกส่วนของตัวรถเลยนะครับนะเป็นบริษัทข้างนอกที่เข้ามาเช็คกับเราเพื่อเป็นการันตีเพื่อเป็น เพื่อเป็นให้ลูกค้านะฮะสบายใจในเรื่องของโครงสร้างของตัวรถนะครับเราเรามีตั้งแต่บริษัท Go Inspection นะครับและบริษัท Chic Inspection ด้วยนะฮะ วันนี้นะครับผมมีอีกหนึ่งคันรถสวยนะครับกระบะแคปตัวสูงปีใหม่ Prerunner คันนี้จะเป็น Toyota Revo Smart Cab นะฮะ สองจุดสี่ ตัวมิดนะครับคันนี้ สองจุดสี่ ตัวมิดปี สองพันยี่สิบ นะครับไมล์น้อยมากเลยจะบอกลูกค้านะฮะไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าโลนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับนะบริษัทเพชรยนต์นะครับเสนอราคาขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ผ่อนสบายๆนะครับเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับนะจะได้สีรถสีขาวมุกแบบนี้เลยนะครับได้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับสองสามเก้าสี่ป้ายสีเขียวป้ายนี้เลยนะฮะ คันนี้นะครับจะได้เป็นโฉมหน้าหล่อโฉมหน้าใหม่โฉมไม่ได้เช้งนะครับเป็นโฉมปัจจุบันนะฮะ Revolution นะครับสติ๊กเกอร์ตัวสีแดงนะครับเป็นตัว Revo เลยนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของกระจังหน้าคันนี้เป็นแบบใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าทรงใหญ่ดุดุหล่อๆอย่างนี้เลยนะฮะเป็นกระจังหน้าเป็นสีดำด้านนะครับตัดกรอบในเรื่องของสีเมทัลลิกนะครับหรือสีเทาดำนั่นเองนะครับตัวโลโก้อยู่ตรงกลางขนาดใหญ่นะครับนะครับเป็นสีโครเมียมนะฮะมาพร้อมในเรื่องของชุดโคมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของไฟ แอล อี ดี ด้วยนะฮะทั้งเป็นไฟ แอล อี ดี ด้านบนและไฟไฟสปอตไลท์เองก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับมาพร้อมในเรื่องของตัวตกแต่งที่เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวกรอบในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกให้กันชนหน้านะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถซึ่งเป็นสีขาวนะฮะโครงสร้างการันตีไว้เลยนะครับคันนี้รถปี ยี่สิบ ผ่านการใช้งานเพิ่งปีกว่าๆเท่านั้นเองแล้วไมล์กิโลเพียงเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าโลนะฮะถือว่าน้อยมากเลยนะฮะสำหรับคันนี้เลยนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับเดิมๆจากโรงงานสวยๆใสๆกันอย่างนี้เลยนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นและกระจกหน้าต่างด้านหน้านะครับหน้ากระจกด้านหน้าขนาดใหญ่ มีเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานโตโยต้าอย่างชัดเจนพรบภาษีติดต่อให้เรียบร้อยสวยงามคันนี้ในส่วนของ ล้อนะครับเป็นล้อแบบใหม่เป็นล้ออลอยหกรูร้อยนะครับเป็นสีเทาดำนะครับนะขนาดสวยเลยเป็นดิสเบรกคู่หน้าได้ยางของโยโกฮาม่ายางขึ้นชื่อของญี่ปุ่นเลยนะครับในส่วนของขนาดขอบยางคันนี้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้าทับหกสิบห้า ขอบ สิบเจ็ด นะฮะ นะครับเป็นยางขอบ สิบเจ็ด ของยางของโยโกฮาม่านะฮะปียางนะครับนะน่าจะปียางจะเป็นปีเดียวกับตัวรถเลยนะครับปี ยี่สิบ นะครับสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด ตามนี้เลยนะฮะ ในส่วนของซุ้มล้อภายในนะครับเบ้าโช้คเดิมรอยอาร์ตเดิมตัวน็อตเดิมเดิมๆจากโรงงานไม่มีชนหนักชนเบาอย่างแน่นอนพลิกคว่ำ modify ตัดต่อไฟไหม้อันนี้คือไม่มีอย่างแน่นอนครับรถของเราโครงสร้างต้องดีเท่านั้นนะฮะในส่วนของถาดบันไดล่างนะครับเป็นสีดำด้านเลยนะฮะสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีเสียหายหรือผิดรูปใดๆทั้งสิ้นสีถังรถเองจะเป็นสีขาวมุกนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับตัวอักษรที่เป็นสีโครเมียมนะฮะเป็นตัวอักษรเขียนว่า Hilux นะครับคันนี้ นะครับคันนี้นะฮะมาพร้อมในเรื่องของกระจกมองข้างนะครับปรับเป็นกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะเป็นสีโครเมียมนะครับนะพับปิดไฟฟ้าปรับมุมมองก็เป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะกันสาดให้เรียบร้อยเป็นของ Revo เลยแท้ๆจากโรงงาน นะครับแล้วในส่วนของตัวกระจกเองก็จะติดฟิล์มนะติดฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ นะหกสิบ แปดสิบ นะครับนะติดฟิล์มให้เรียบร้อยคันนี้พร้อมขายและพร้อมพร้อมใช้งานนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องใส่เพิ่มในเรื่องของตัวกันแดดนะครับเรื่องฟิล์มกรองแสงนะฮะในเรื่องของตัวรถเองครับไม่ต้องใส่ไม่ต้องเพิ่มอะไรอีกแล้วนะฮะคันนี้พร้อมขายใช้งานได้เลยนะฮะใช้งานได้เลยรับรถไปเลยนะฮะในส่วนของที่มือจับเองจะเป็นสีโครเมียมนะครับมีกันริ้วรอยกันรอยขีดข่วนก็มีนะฮะเป็นของ Revo ตามสเต็ปของของของ Revo เลยนะครับสีโครเมียมเช่นกันในส่วนของกระบะหลังนะครับนะกระบะหลังคันนี้ก็จะเป็นกระบะยาวๆอย่างนี้เลยนะเป็นรถ cab smart cab นั่นเองเป็น Prerunner ตัวสูงด้วยกระบะค่อนข้างใช้งานได้เยอะเลยทีเดียวในเรื่องของกระบะนะฮะ ในส่วนของล้อหลังเองนะครับนะล้อหลังจะเป็นดรัมเบรกหลังนะครับชุด ชุดล้อก็เป็นล้ออลอยหกรูร้อยนะครับนะสีเทาดำได้ยางของโยโกฮาม่าเหมือนกันนะฮะในส่วนของยางก็ปีสิบเจ็ดขอบสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ยางปียี่สิบในเรื่องของคลัตช์ซีคันซีต่างๆภายในเห็นชัดเจนนะครับนะ คลัตช์ซีเดินพาร์ทเดิมไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยในส่วนของการชนนะครับไม่มีเลยนะ ยางอะไหล่มีพร้อมนะครับยางอะไหล่มีพร้อมอยู่ในสภาพดีและยังไม่มี การใช้งานยังไม่เคยเป็นการใช้งานนะครับยังไม่แตะพื้นในส่วนของไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับนะรูปแบบใหม่ Revo โฉมใหม่จะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับนะตัวอักษร Toyota Hilux หรือจะเป็น Hilux Revo เองจะเป็นสีโครเมียมนะในเรื่องของตัวโลโก้ต่างๆอยู่ครบสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะครับจะเป็นสีโครเมียมทำบันไดสีดำป้ายทะเบียนสองสามเก้าสี่นะครับมีกล้องถอยหลังให้นะครับที่มือจับจะเป็นสีโครเมียมพร้อมในเรื่องของเอ่อ ไฟท้ายนะครับเป็นไฟเบรกดวงที่สามอีกด้วยนะครับในส่วนของรายละเอียดฝากระโปรงนะครับนะฝากระโปรงเองฝากระโปรงหรือจะเป็นฝากระบะนะครับท้ายกระบะเองนะครับก็โครงสร้างเดิมตัวน็อตไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีรอยไม่มีรอยชนนะครับเดิมๆนะฮะ ในส่วนของเดิมๆในส่วนของตัวน็อตเองไม่มีรอยขันอย่างแน่นอนนะครับนะ ตามนี้เลยนะครับคันนี้สวยมากมากเลยนะฮะพร้อมในเรื่องของติดในเรื่องของแม็กไลเนอร์เดิมจากโรงงานของ Toyota นะครับมีโลโก้ใหญ่ๆอย่างชัดเจนนะครับ เชื่อว่าคันนี้ไม่ยังไม่เคยบรรทุกหนักมาก่อนเพราะว่ารถคันนี้เพิ่งใช้งานค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน นะลูกค้าอาจจะซื้อเข้าไปนะเป็นช่วงโควิดช่วงนี้อาจจะซื้อไปแล้วก็ผ่อนไม่ไหวนะครับแล้วก็คืนรถเข้าไป นะครับบริษัทเพชรยนต์ได้รับไปรับซื้อมานะครับให้ตามผู้ช่วยกับลูกค้าได้ไปใช้งานต่อนะครับในสภาพที่สวยๆกริบๆอย่างนี้เลยนะฮะกริบๆอย่างนี้เลยนะฮะ คันนี้ก็นะครับก็ได้เราได้เราได้ไปทำในส่วนของเก็บงานนะครับในเรื่องของการชงรถในเรื่องของปรับสภาพนะครับอันนี้เรียบร้อย ทั้งสปาในห้องผู้โดยสารนะฮะสปาในห้องผู้โดยสารขัดสีทำความสะอาดห้องเครื่องยนต์นะครับช่วงล่างช่วงอะไรเราติดตั้งให้เรียบร้อยคันนี้พร้อมการใช้งานจริงๆนะฮะโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปทำรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วนะฮะที่เพชรยนต์ของเรานะครับ ในส่วนของรายละเอียดบานประตูนะครับนะ บานประตูจะเป็นสีดำนะครับมีลำโพงติดด้วยนะฮะแล้วก็ที่วางแก้วนะครับนะกระจกหน้าต่างไฟฟ้าฝั่งคนขับออโต้เซ็นทรัลล็อกที่ล็อกกระจกปรับมุมมองกระจกหน้าต่างไฟฟ้าและผ้าปิดเป็นไฟฟ้า คันนี้ก็จะมาพร้อมในเรื่องของตัว Smart Cab นะครับเปิดได้เป็น เก้าสิบ องศาในการขึ้นลงง่ายขึ้นนะครับสำหรับผู้โดยสารที่จะนั่งนะครับบริเวณที่อยู่ฝั่งแคปนะฮะก็จะนั่งอาจจะนั่งแบบใช้เวลาสั้นๆอาจจะโอเคหน่อยแต่ถ้าใช้เวลานานอาจจะเมื่อยนะครับเพราะว่าขนาดมันก็แคบนิดนึงนะฮะแต่ขึ้นลงแต่ขึ้นลงนะครับง่ายนะครับเพราะว่าเปิดประตูแบบนี้เลยนะฮะ รายละเอียดตัวตัวน็อตต่างๆตัวน็อตโครงสร้างนะครับเดิมๆนะฮะด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนัง ที่ที่พาดพิงเองก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะฮะมีลำมีลำโพงนะครับติดนะทุกบานของประตูทุกบานของบานประตูฝั่งแคบด้วยนะครับเพดานด้านบนนะครับเป็นผ้ากำมะหยี่สีสว่างนะฮะในส่วนของเบาะนะครับด้านหน้าจะเป็นเบาะเบาะผ้านะครับปรับมือทั้งสองฝั่งนะครับเป็นเบาะมือทั้งสองฝั่งนะฮะสภาพดีนะครับเบาะเบาะผ้าเนี่ยก็มีข้อดีนะครับก็คืออาจจะดูแลไม่ง่ายมากนะฮะแต่ว่าในเรื่องของตัว เก็บอุณหภูมิเนี่ยความร้อนสบายๆเพราะจะระบายความร้อนได้ดีนะได้ดีกว่าเบาะหนังนะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับภายในนะครับนะ คันนี้บอกเลยนะครับเป็นเกียร์ manual นะฮะหก speed นะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual กับ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ Mid นะครับปียี่สิบนะครับไมล์ หมื่นหกพัน ราคาขาย หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนสบายสบายเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทนั่นเองครับเดี๋ยวไปดูในในส่วนของเลขไมล์จริงเลยนะฮะเลขไมล์จริงเลยนะให้ผู้ชมได้ดูนะครับเดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถสักครั้งหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ฟังเครื่องเสียงนะเสียงยนต์เครื่องยนต์ภายในเป็นยังไงนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมสตาร์ทไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ การสตาร์ทเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ การระบบการสตาร์ทไดชาร์จต่างๆ ระบบแบตเตอรี่ ระบบไฟฟ้า อันนี้คือปกติเลยนะครับ สตาร์ท นะฮะ สตาร์ทได้นะฮะ ในส่วนของตัวรถนะฮะ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว Mid นี้นะฮะ ไมล์ปี ยี่สิบ คันนี้นะครับ เกียร์ธรรมดานะฮะ แล้วก็กิโลไมล์ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรนะครับ ไมล์เดิมไม่มีการกรอมาอย่างแน่นอน สามารถเช็คศูนย์ได้นะครับ คันนี้ warranty ศูนย์บอกไว้เลยนะครับ ยังเหลือล้นๆเลยในเรื่องของ warranty นะฮะ ทั้งทั้งมี warranty ของศูนย์ด้วยนะครับ แล้วก็แล้วก็มี warranty ของทางเพชรยนต์ก็ก็ด้วยนะครับนะ ได้เหนาะๆไปเลยนะสองสองต่อไปเลยนะฮะ ในส่วนของน้ำปัดด้านหน้าเองนะครับนะพวงมาลัยเองจะเป็น multifunction นะครับนะพวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง หุ้มหนังสามก้านนะครับ ตกแต่งในเรื่องของสี metallic โลโก้ตรงกลางแอร์แบ็กแอร์แบ็กคู่หน้านะฮะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเองนะครับ multifunction สามารถใช้งานได้ปกตินะตรงนี้นะฮะ ฝั่งขวาจะควบคุมในเรื่องของตัวหน้าปัดด้านหน้า ฝั่งซ้ายจะควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียง นะครับ และสัญลักษณ์ต่างๆอยู่ครบทิป A ทิป B ใช้งานปกติ ในส่วนของคอนโซลหน้าเองจะเป็นสีดำนะครับ ตกแต่งในเรื่องของสี metallic นะครับนะ แล้วก็มี สีที่เป็นลายไม้นะครับ ตรงนี้มีลายไม้ด้วยนะฮะ ในส่วนของเครื่องจอเสียงเองนะครับเป็นจอ touch screen นะครับ เป็นจอใหม่แล้วนะครับ จอโฉมปัจจุบันตัว Revo เลยนะครับนะ เป็น touch screen เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ตรงนี้ นะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานปกติเลยนะฮะ ในส่วนของตัวเป็นเครื่องเสียงโทรศัพท์แอปต่างๆนะครับ ตรงนี้ ใช้งาน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับบลูทูธตรงนี้ก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของ Air นะครับ Air จะเป็น Air Analog นะครับ คันนี้จะเป็นมาพร้อมในเรื่องของ Air Analog นะฮะ ปรับได้ สี่ ระดับ มีการเล่นถลายนะ ที่เสียบอะแดปเตอร์นะครับ ที่เสียบ ยู เอส บี นะครับนะ ที่เสียบที่จุดบุหรี่หรือเป็นอะแดปเตอร์ก็มีนะฮะ เกียร์ manual หก speed แบบนี้เลยแบบถุงสวยงามนะฮะ มีโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode ด้วยนะครับ ที่เก็บที่เก็บสัมภาระเก็บของได้นะ ตรงนี้ก็ ที่เกะด้านหน้าก็ มีในส่วนของ เครื่องมือในเรื่องเรื่องของตัวอุปกรณ์นะฮะ เครื่องมือสำเนาเล่มนะครับ หรือหนังสือคู่มือตรงนี้อยู่ครบเลยทีเดียว ในส่วนของตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนที่เก็บของที่ที่ต้องการอุณหภูมิได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีช่องระบายอากาศที่เป็นแอร์สามารถเก็บอุณหภูมินะครับที่ที่ต้องใช้ความเย็นนะฮะในส่วนของกระจกมองหลังเองก็จะเป็นกระจกมองหลัง แล้วก็ ที่บังแดดนะครับนะพร้อมกระจกนะครับฝั่งผู้โดยสารต้นหน้าตอนหน้านะฮะ ไฟ warm light ด้านในก็จะเป็น warm light แบบกดนะครับ ที่วางแว่นตานะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น warm light ที่เป็นไฟส่องภายในด้านหลังนะฮะสภาพดีนะครับคันนี้กับกระบะตัวใหม่ปี สองพั ยี่สิบ คันนี้นะฮะก็ฝากอีกหนึ่งคันสำหรับท่านผู้ชมนะกำลังมองหารถกระบะใสลุยๆใสแรงๆนะครับนะกับ สองจุดสี่ ตัวมิดคันนี้เลยนะฮะ ก็คันนี้นะได้กำลังแรงม้านะครับนะได้เป็นเครื่องดีเซลนะเป็นเครื่องดีเซลนะฮะเครื่องเครื่องดีเซลสี่สูบนะครับดอสิบหกวาล์วให้กำลังแรงม้าคันนี้นะครับ สองจุดสี่ มิดเนี่ยให้กำลังแรงม้าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า แรงบิดประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย นิวตันเมตรนะฮะ เป็นเครื่องแบบใหม่นะครับเป็นเครื่องดีเซลใหม่ บี เอ็น Turbo นะฮะใช้งานได้ปกติ นะรองรับในเรื่องของ E ในเรื่องของเอ่อดีเซล นะฮะ ตัวใหม่นะครับได้ ก็ฝากอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะที่สนใจกระบะคันนี้นะครับรถสวยสภาพดีสภาพงามกับคันนี้เลยนะ จะมาชี้แจงกับลูกค้าอีกนิดนึงนะครับนะในเรื่องของตัวโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้ของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับหนึ่งนะฮะเรามีดอกเบี้ยพิเศษนะครับสำหรับรถกระบะเองก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะฮะ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษของเราก็เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี ในเรื่องของตัวขับฟรี เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของตัวประกันนะครับการฉุกเฉินฟรี หนึ่ง ปีในเรื่องของตัวประกันฉุกเฉินตัวนี้ก็ใช้งานได้นะเป็นประกันฉุกเฉินที่ ที่ทางเราให้ฟรีให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องนึงครับนะสำคัญเลยนะสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ ที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับเรามีบริการส่งรถฟรีรถฟรีสไลด์นะฮะรถสไลด์ฟรีนะครับนะสำหรับลูกค้าที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะฮะสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าจังหวัดใดจังหวัดจังหวัดไหนทั้งหมดของประเทศไทยของเรานะครับเรามีตั๋วเครื่องบินนะครับสองที่นั่ง นะครับบินเข้ามานะครับบินเข้ามาเพื่อมารับรถเลยนะฮะเพื่อมารับรถที่เพชรยนต์ของเราของเราเลยนะฮะเรามีด้วยนะครับนะโปรโมชั่นตัวนี้นะฮะถึงภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับนะรีบมารีบมาจองได้เลยนะครับกับตัวโปรโมชั่นพิเศษพิเศษมากมายที่ทางเพชรยนต์จะมอบให้กับลูกค้าและรถมากมายที่จะให้ผู้ชมได้เลือกนะครับเราเรามีรถถึง สองร้อยถึงสามร้อย คันทีเดียวนะ ให้ผู้ท่านผู้ชมได้เลือกนะครับเป็นวันได้เลยนะฮะ เลือกเลือกได้ลองขับได้ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับติดต่อผมนะครับเซวัง หนึ่งศูนย์หกสอง หนึ่งแปดสาม เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์นะฮะเบอร์ผมสามารถ add ไลน์แล้วปักหมุดไว้แล้วนะครับ add ไลน์โทรคุยกันได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมวังนะครับขอฝากช่อง YouTube Channel รถมือสอง by by วังด้วยนะครับนะฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe นะฮะและเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมจะลงทุกๆวันให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะวันนี้นะครับผมวังนะครับขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ